กราบสวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเมิดสุผู้สุคนเด้อจ้า ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องน้องโยสาวลาวใต้เช่นเก่าเช่นเดิมจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะ น้องโยกะสิมาทำคลิปเนาะ เกี่ยวกับหัวข้อคลิปนะจ๊ะเนาะ การทำงานกับคนหมู่มาก มีสิทธิ์ถูกเอารัดเอาเปรียบกว่าการเฮาทำงานคนเดียวจริงหรอ เนาะจ๊ะเนาะ มื้อนี้น้องโยกะจะเอาประสบการณ์ตรงของตัวเองเนาะ แล้วก็ประสบการณ์ที่ยุนะไปถามเพื่อนเนาะ เพื่อนที่แบบหนึ่งคนสองคนเนาะ กะมันอาจจะเป็นที่แบบหยัง มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบส่วนน้อยอะเนาะ ที่จะโดนเนาะ แต่ว่าโยก็อยากมาแบ่งความคิดความเห็นจากพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าพ่อแม่พี่น้องแต่ละคนเคยผ่านการถูกเอารัดเอาเปรียบจากเพื่อนร่วมงานหรือบ่เนาะ น้องโยก็จะมาเว้าในตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ คือเริ่มแรกเนาะ อย่างที่บอกน้องยุน่ะ น้องยุอะเคยทำงานที่แบบเป็นคนหมู่มากเนาะ ที่ทำงานร่วมกับคนหลายคนนะ มีสองงานเนาะที่ยุเคยทำ ทำงานขายของ แล้วก็ทำงานร้าน ทำงานโรงงานจ้ะ <laughs> ลืมไป ร้านอาหารน้องยุบ่เคยทำเนาะ เพราะว่าน้องยุบ่ชอบเนาะ แล้วก็ แต่ว่าน้องยุจะมาพูดในเรื่องการทำงานที่น้องยุทำงานโรงงานเนาะจ๊ะเนาะ ตอนนั้นเนาะ ย้อนไปเมื่อ 4 ปีที่แล้วเนาะ น้องยุเคยทำงานโรงงานโรงงานหนึ่งอยู่ที่อ้อมใหญ่เนาะ ที่อ้อมใหญ่ แต่จะไม่บอกชื่อว่าเป็นโรงงานอะไร หรือว่าอะไรเนาะ ซึ่งตอนนั้นน้องยุอะทำงาน งานที่น้องยุทำเนาะ ประเภทแบบว่านั่งเครื่องจักรเนาะคะ เพราะว่ามันเป็นผลิตขวดน้ำพลาสติกเนาะ ประเภทนั่งเครื่องจักร พ่อแม่พี่น้อง นั่งเครื่องก็จะเป็นประมาณว่า มันจะมีสลากเนาะ เพราะว่าน้ำดื่มแต่ละชนิดนะ พ่อแม่พี่น้อง มันจะมีสลากติดมา เห็นบ่ นั่นแหละ คือโรงงานที่ยุทำนะ เฮาจะเอา คือสลากกับขวดมันจะแยกกัน แล้วก็เราก็มาทำให้มันติดกันเนาะ พูดถึงอะ มันก็คือทำหมดนั่นแหละ เกี่ยวกับในโรงงานนั้นเนาะ ซึ่งโรงงานที่ยุทำก็มีทั้งพม่า คนไทย คนลาวเนาะ มีทั้งสามสัญชาติ แต่น้องยุจะไม่มาพูดในตอนนี้คือ น้องยุถูกเอาเปรียบจากพ่อแม่พี่น้องชาวพม่าเนาะจ๊ะเนาะ ซึ่งน้องยุไม่ใช่เรื่องที่ว่า ไม่ใช่เรื่องที่น้องยุจะมาเติมแต่งเอาเนาะว่าพี่น้องชาวพม่าไม่ดี ไม่ใช่นะคะ พ่อแม่พี่น้องชาวพม่าก็มีทั้งคนดีคนบ่ดีเนาะ บ่ว่าจะประเทศใดๆ พ่อแม่พี่น้อง ก็มีทั้งคนดีคนบ่ดีคือกันเมิดเนาะ น้องยุบ่ได้ว่า แต่ว่าน้องยุก็มาเว้าในข้อมูลที่เกิดกับน้องยุเกิดขึ้นจริงๆ เนาะจ้ะเนาะ นั่นแหละ น้องยุจะมาเล่าสู่ฟังเนาะ ก็คือโรงงานน้องยุจะมีสองกะ กะกลางวันและกะกลางคืนเนาะ ซึ่งน้องยุน่ะก็ทำควบคู่กันไปสองกะเนาะ แล้วมีพม่าเนาะ คือเครื่องน้องยุนั่งแต่ก่อนน่ะสิเป็นคนไทย คนอีสานนั่ง คือเครื่องน้องยุจะนั่งมีสามคนเนาะ นั่งสวมสลาก มีสองฝั่ง แล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งจะเป็นคนเทเม็ดเนาะ คือเขาจะช่วยดูแลกันเทเม็ด แล้วก็ช่วยดูแลในการแบบว่า เวลาเฮาจะไปห้องน้ำกินข้าวจะเปลี่ยนกันนะ เพราะว่าเครื่องจักรน่ะ โรงงานน่ะ ที่ทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรน่ะ มันไม่สามารถปิดเครื่องได้เนาะ มันจะแค่เปลี่ยนเปลี่ยนถัดๆ กันไป ก็คือถ้าเต็มก็คือช่วยเหลือกันเนาะ ประมาณนี้เนาะ คือน้องยุถูกเอาเปรียบในเรื่องด้านไหนเนาะ ก็คือนี่แหละ คือเวลาเข้ากะกลางคืนนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง กะกลางคืนน่ะ คือในเครื่องเฮามีสามคนแม่นบ่ มันกะกลางคืนน่ะจะมีเวลาให้พัก คือชั่วโมงครึ่ง คือจะเริ่มพักตั้งแต่ตี 1 คือในจำนวนตี 1 เนี่ย ตี 1 หาตี 3 นี่เป็นช่วงที่น้องยุพักแม่นบ่ พักกับเขานั่นแหละ พักกับคนที่สวมสลากอีกด้านเนาะ แล้วก็แต่ผู้ชายพม่าคนนั้นเนาะ เขาจะพักตั้งแต่ตี 3 ฮอดตี 5 หรือบ่ก็ 6 โมงจ้ะพ่อพี่น้อง แล้วแต่มื้อ <laughs> แล้วแต่มื้อ ก็จะพักถึงตี 3 ถึง 6 โมงเนาะ ซึ่งจริงๆ แล้วเขาก็ต้องมาตี 5 ครึ่งแม่นบ่พ่อพี่น้อง แต่ว่าเขาก็พักถึง 6 โมงอิหยังประมาณนี้เนาะ แล้วน้องยุโดนเอาเปรียบย้อนหยัง ย้อนว่าน้องยุได้โดนเอาเปรียบย้อนว่าน้องยุก็ได้เป็นคนไปทำงานแทนเขา คือเม็ดนะ เครื่องเวลามันเครื่องนะ เม็ดเนี่ยมันต้องเติมครึ่งชั่วโมงเติมทีหนึ่งเนาะ มันต้องเติม มันจะเป็นถัง ถังใหญ่ๆ อะนะพ่อแม่พี่น้อง ครึ่งชั่วโมงเติมทีหนึ่ง ซึ่งในครึ่งชั่วโมงน้องยุก็เติม ก็เติม แล้วถ้าสมมติว่าเขานอน 2 ชั่วโมง คิดเอาน้องยุก็ต้องเติม 2 ชั่วโมงแม่นบ่พ่อแม่พี่น้อง นั่นแหละน้องยุโดนเอาเปรียบในด้านนี้เนาะ น้องยุกะเลยบ่มีความแบบบ่พอใจ บอกตรงๆ เนาะ น้องยุกะแบบทำงานกับเขา ร่วมกับเขากะแบบอึดอัดใจอะนะพ่อแม่พี่น้อง มันรู้สึกว่าเรานะทำงานค่าแรงคือกัน เงินเดือนเท่ากัน มีวันหยุดเท่ากัน แต่ทำไมเราโดนเอาเปรียบเนาะ น้องยุก็เลยไปคุยกับพ่อบ้านเนาะ ในโรงงานหนึ่งจะมีพ่อบ้าน มีหัวหน้าเนาะ แต่น้องยุน่ะจะบ่ทันถึงขั้นคุยกับหัวหน้าเนาะ น้องยุก็ไปคุยกับพ่อบ้าน เอาตรงๆ <laughs> พ่อบ้านก็ไม่ให้ความร่วมมือเนาะ ไม่ให้ความร่วมมือ แบบว่าเขาก็เหมือนกับว่าเป็นพ่อบ้าน เขาเป็นพ่อบ้านที่ใจดีเนาะ เขาก็ไม่กล้าที่จะแบบว่ามีเรื่องกับใครประมาณนี้เนาะ นั่นแหละ แต่ว่า นั่นแหละ พ่อบ้านก็พูดอะไรไม่ได้เนาะ <laughs> ก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละ พ่อแม่พี่น้อง ก็คือเหตุผลที่ว่าเราเคยเอารัดเอาเปรียบเนาะ น้องยุก็เลยอยากจะมาเปรียบเทียบว่า การที่เราทำงานคนเดียวกับคนหมู่มากเนาะ การทำงานคนเดียวนะมีสิทธิ์ที่จะโชค มีสิทธิ์ การทำงานกับคนหมู่มากนะมีสิทธิ์ที่จะโดนเอาเปรียบมากกว่าเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ การทำงานคนหมู่มากนี่เฮาก็บ่รู้ว่าร้อยพ่อพันแม่นะ พ่อแม่พี่น้อง เฮาบ่รู้ว่าเขาอะ เฮาดีกับเขาก็จริงได๋ พ่อแม่พี่น้อง แต่เฮาบ่รู้ดอกว่าเขาจะมาดีกับเฮาไหมเนาะ นั่นแหละก็ฝากเป็นข้อคิดไว้เนาะจ้ะเนาะ กะสำหรับคือทุกวันเนาะ น้องยุก็เลือกทำงานคนเดียว คือทำงานเป็นแม่บ้านจั่งซี้ เฮาอยู่คนเดียว เฮาเฮ็ดคนเดียวก็แล้วจบ ถ้าโดนเจ้านายด่า เฮาก็โดนคนเดียว ก็คือจบ แม่นบ่ มันก็แฟร์ๆ กันไปเนาะ เพราะว่าหยัง มันรู้สึกว่ามันแฟร์กับชีวิตมากกว่าเนาะ เพราะว่ายุรู้สึกว่ายุอะทำงานที่ไหนก็ช่างเนาะ ยุจะโดนถูกเอาเปรียบเยอะเนาะ ทำให้ยุแบบว่ามีประสบการณ์เนาะ มีประสบการณ์เยอะมากกว่าคนที่เจอคนดีๆ หรือว่าเจอเจ้านายดีเนาะ มันแตกต่างกันนะพ่อพี่น้อง เพราะว่าเราเจอคนไม่ดีเยอะกว่านะ เราจะมีประสบการณ์มากกว่านั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จั่งใดน้องยุก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เนาะ และที่สำคัญเนาะ อย่าข้ามโฆษณาน้องยุเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องยุทำคลิปต่อๆ ไปนะจ้า แล้วมาพ้อกับน้องยุใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย